คลิปนี้จะมาคุยกันชิวๆต้องบอกว่า topic ที่ทำให้มนรู้สึกอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คือมีคนใน YouTube เนาะคอมเมนต์ว่าเนี่ยคืออยากทำแบรนด์เสื้อผ้าแบบมากเลย แต่ตอนนี้ตัวเองทำงานประจำไม่มีเวลาเลย ก็เลยไม่ได้เริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าสักที ซึ่งมนก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยเราจำเป็นจะต้องออกมาทำคลิปนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปที่มนแชร์เกี่ยวกับลูกศิษย์เนาะไม่ว่าจะเป็นคุณเนยคุณปุ้ย พี่เล็กหรือใครหลายๆคนต้องบอกเลยว่าลูกศิษย์มน 90% คือคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการมีอาชีพที่2ที่จะเป็นอาชีพหลักในอนาคต แล้วก็เลยจัดเวลาเพื่อมาทำอาชีพที่2เนี่ยเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่ตัวเองยังมีงานหลักอยู่ แล้วถ้าวันหนึ่งอาชีพที่2ตรงเนี้ยมันมั่นคงพอมันมีรายได้มากพอ ก็จะออกจากงานประจำแล้วมาทำตรงนี้แบบ full time ซึ่งแม้กระทั่งตัวมนเองตอนที่แบบเริ่มต้นทำแบรนด์มนซี่บิกินี่เนาะ ตอนนั้นมนก็เรียนด็อกเตอร์อยู่ เสร็จปุ๊บแล้วไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวตอนนั้นเป็นติวเตอร์ด้วย เพราะว่าคือก็ต้องหาเงินมาทำแบรนด์ ก็รับเป็นติวเตอร์ติวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ คือจะบอกว่าจริงๆ key สำคัญเนาะ มันไม่ได้อยู่ที่แบบเฮ้ยเราทำงานนู้นนี้นั้นอยู่แล้ว แต่มันขึ้นกับการจัดเวลา ซึ่ง key สำคัญของการจัดเวลาคืออะไรรู้ป่ะ คือการจัดลำดับความสำคัญของงาน วันนี้มนก็เลยจะมาแชร์เรื่องของการจัดลำดับความสำคัญของงานเนาะ ซึ่งต้องบอกว่ามันโชคดีมากๆ พอดีมนอ่านเจอบทความนี้ในหนังสือของพี่พอลเนาะ หนังสือเล่มThe 1% ในหนังสือเล่มนี้ก็สอนเกี่ยวกับงาน 4 ประเภทนะคะ ก็จะมีเป็นชาร์ตแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็มี 1 2 3 4 แนวตั้งนะคะ ด้านบนก็จะเป็นงานที่มีความสำคัญ ส่วนแกนด้านล่างก็คือไม่สำคัญเนาะ แล้วก็ทางขวาก็คือเป็นเรื่องที่ทางนี้ก่อน ทางนี้ก็คือเรื่องที่เร่งด่วน และทางนี้คือเรื่องที่ไม่เร่งด่วน ซึ่งเวลาที่เราทำงานนะคะ มันก็จะมีงานที่ เร่งด่วนและสำคัญเป็นงานประเภทที่1เนาะ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะคะ งานแบบที่2ก็คือสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนเนาะ งานประเภทที่3ก็คือเร่งด่วน แต่ไม่สำคัญ แล้วก็งานประเภทที่4คืองานที่ไม่เร่งด่วนด้วยแล้วก็ไม่สำคัญด้วย แต่คุณเชื่อไหมเดี๋ยวมนจะยกตัวอย่างงานแต่ละประเภทนะ แต่มนจะบอกความช็อกของคนเราให้ฟังว่า คุณรู้ป่ะ คนเราใช้เวลาเยอะมากกับงานประเภทที่3กับประเภทที่4คืองานที่ไม่สำคัญ แล้วเราก็ไม่รู้ตัวด้วย ซึ่งถามว่ามนเป็นไหม เป็น เดี๋ยวเรามาไล่งานแต่ละประเภทกันนะคะ โอเค งานประเภทที่1ก็คืองานที่เร่งด่วนและสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้สมมุติวันนี้มี present งานให้ลูกค้าฟัง ประเด็นคือ สไลด์ยังไม่เสร็จสไลด์ present ยังไม่เสร็จสไลด์ present กลายเป็นงานที่เร่งด่วนและสำคัญถูกปะ แต่ตัดภาพกลับมาสมมุติว่าสไลด์ present อันนี้เจ้านายสั่งเราตั้งแต่ 1 เดือนที่แล้ว แล้วบอกว่าวันนี้จะมี present ถ้าเราเตรียมงานนี้ตั้งแต่ 1 เดือนที่แล้ว งาน present อันนี้จะเป็นงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนทุกคนนึกออกปะมันคืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำไองานที่มันสำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนให้มันเสร็จก่อนเวลา งานตรงนั้นจะย้ายมาอยู่เป็นงานที่หนึ่งคืองานที่สำคัญและโคตรเร่งด่วน ทุกคนนึกออกไหมคะ คุณเห็นไหมคุณเห็นความต่างของงานที่สำคัญเร่งด่วน กับงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนหรือยัง ซึ่งจริงๆถ้าวันนี้เราสามารถจัดการไองานที่มันสำคัญ แต่ไม่เร่งด่วนให้มันเสร็จภายในเวลาที่เหมาะสมของมัน ชีวิตคุณก็จะไม่มีงานที่สำคัญและเร่งด่วน เพราะอะไรรู้ป่ะ งานที่มันโคตรสำคัญ งานที่มันโคตรเร่งด่วนเนี่ย มันเป็นอะไรที่จะทำให้เราแบบโคตรเครียด พูดจริง ๆ มันจะทำให้เราโคตรเครียด และจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมฉันยุ่งตลอดเวลาเลยวะแก คือยุ่งคุณมนงานยุ่งมาก ไม่มีเวลาว่างเลยค่ะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเราไม่จัดการงานที่มันสำคัญที่ยังไม่เร่งด่วนให้มันเสร็จภายในเวลาของมัน พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะย้ายตัวเองมาอยู่ในงานที่โคตรสำคัญและโคตรเร่งด่วน คุณก็จะยุ่ง คุณก็จะเครียด ขอยกอีกหนึ่งตัวอย่าง ก็คือวันนี้เนาะสมมุติว่าเราเป็นพนักงานประจำเราก็มีเงินเดือนประมาณนึงถือว่าเงินเดือนดีเลยแหละ แล้วก็การที่เราเขาก็บอกกันอยู่แล้วเนาะเขานี่ใครไม่รู้เนาะคือเรารู้กันอยู่แล้วว่าการที่มีรายได้ช่องทางเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คือเสี่ยงเนาะเราควรจะมีรายได้ช่องทางที่2ช่องทางที่3เข้ามาอะไรเงี้ยเรารู้แล้วว่าเราควรจะมีรายได้อย่างน้อย2ช่องทางเอาไว้สำรองว่าถ้าเกิดว่าช่องทางนึงหยุดไปเราจะมีรายได้จากอีกช่องทางนึงเสริมขึ้นมาถูกปะหรือถ้ามันได้ทั้ง2ช่องทางมันก็ดีเรารู้แล้วว่าการมีรายได้จากช่องทางที่2เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ถ้าวันนี้คุณทำงานประจำอยู่แล้วคุณก็ยังได้เงินเดือนปกติมีโอทีด้วยคุณก็รู้สึกนะว่าอาชีพที่2เนี่ยก็เป็นอาชีพที่สำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญเลยแต่มันยังไม่เร่งด่วนทุกคนนึกออกปะแต่พอถึงวันหนึ่งที่สมมุติว่าอยู่ในวิกฤตตอนนี้เลยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมุติว่าคุณเป็นผู้โชคร้ายสมมุตินะคะว่าคุณเป็นผู้โชคร้ายแล้วอยู่ๆเจ้านาย ลดพนักงานแล้วคุณคือผู้โชคดี จากที่ เฮ้ยการมีรายได้ช่องทางที่2เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนแต่อยู่ๆอ่ะงานหลักคุณหายไปอ่ะ การที่จะหาอาชีพเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอาชีพอ่ะเป็นงานที่สำคัญและเร่งด่วนเลยทันทีคุณเห็นภาพไหมคะว่าความแตกต่างของงานที่สำคัญและเร่งด่วนกับงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนแตกต่างกันยังไงดังนั้นถ้าวันนี้คนที่ต้องบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จและสามารถจัดการบริหารเวลาได้ดีๆคือเขาเลือกทำงานที่สำคัญและไม่เร่งด่วนให้เสร็จภายในเวลาที่เหมาะสมของเขาอยู่แล้ว แต่มนก็บอกว่าเฮ้ยมนเองก็ยังเป็นคนหนึ่งที่วินัยก็มีประมาณหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้แบบ 100% เนาะอันนี้คืองาน2ประเภทและ งานประเภทที่3คืองานที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญทุกคนก็จะแบบเฮ้ยเราจะทำทำไมอ่ะ งานที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นสมมุติตอนนี้ คุณกำลังคุยกับมนอยู่แล้วอยู่ๆก็มีโทรศัพท์แทรกเข้ามาเฮ้ยคือเป็นเบอร์ใครก็ไม่รู้คุณต้องรับไหมอันนี้คืองานที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญนึกออกไหมคุณก็ต้องกดรับโทรศัพท์ก่อนใครเนาะอะไรเงี้ยเข้ามาขัดจังหวะอันเนี้ยจะเป็นงานที่เรียกว่าเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญหรือบางทีสมมุติว่าคุณนั่งทานข้าวอยู่แล้วอยู่ๆมันก็มีแจ้งเตือนเนาะ Facebook มีเพื่อนมาคอมเมนต์อันนี้คืองานที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญเราเลือกอะไรกินข้าวอยู่อ่ะงั้นเดี๋ยวขอเปิดอ่านก่อนละกันแล้วก็ยาว <laughs> คุณนึกออกปะอันนี้คืองานที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญแล้วก็งานประเภทที่4ก็คืองานที่ไม่เร่งด่วนแล้วก็ไม่สำคัญด้วยเช่นสมมุติว่าคุณนั่งกินข้าวอยู่อ่ะคุณกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องรอย่อยนิดนึงอ่ะนึกออกปะเอากินอิ่มๆอะไรเงี้ยนั่งย่อยแป๊บนึงเสร็จปุ๊บจริงๆเวลาตรงเนี้ยมันก็สามารถเอาไปทำอะไรคิดงานได้ตั้งเยอะปะคือแบบเอาไม่เป็นไรชิวๆก่อนละกันหยิบมือถือขึ้นมาเล่น Facebook สไลด์ดูเรื่องชาวบ้านสำคัญไหมไม่สำคัญเร่งด่วนไหมไม่เร่งด่วนแต่ก็แบบเฮ้ยเข้าเวลายังไม่เข้างานเลยอีกตั้งนานเล่นเล่นหน่อยละกันส่องหน่อยละกันว่าแบบเฮ้ยมันมีใครอัปเดตอะไรบ้างอะไรเงี้ยถามว่ามนเป็นไหมมนก็เป็นเสร็จปุ๊บแล้วก็นั่งเล่นเล่นเล่นไปเรื่อยเฮ้ยเพลินเพลินเฮ้ย45นาทีผ่านไปกินข้าวเนี่ย15นาทีตอนเที่ยงอีก45นาทีนั่งเล่นโซเชียลมีเดียนั่งเล่น Facebook IG Twitter ดู YouTube วนไปจ้า คุณเห็นงานไหมว่างาน4ประเภทมันแตกต่างกันยังไงดังนั้นถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีงานหลักอยู่แล้ว1อย่าง แล้วฉันอยากจะมีเวลาเพิ่มเพื่อที่จะไปทำงานอาชีพที่2อาชีพที่3เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเราคุณจะต้องพยายามเฟดงานส่วนที่4ออกให้ได้เยอะที่สุด นึกออกปะคุณจะต้องเฟดงานส่วนที่ 4 ออกไปให้ได้เยอะที่สุดมันคืองานที่ไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนคือแบบว่าควรตัดออกไปได้คือตัดแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยชีวิตเราจะต้องเครียดตลอดเวลาคุณก็สามารถรีแลกซ์ได้แต่คุณจะต้องมีสตินะมีสมาธิเล่นแต่พอประมาณนึกออกไหมคะแต่หลายคนคืออะไรอะมนเองก็เป็นนะคือพอเวลาเล่นแล้วมันเพลินเพลินแล้วมันก็ไหล เสร็จปุ๊บจะสรุปตรงนี้ว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือคุณจะต้องจัดลำดับงานที่คุณจำเป็นจะต้องทำทั้งหมดขึ้นมาและคุณจะต้องเรียงลำดับว่าเฮ้ยงานที่คุณต้องทำอันดับแรกคือ งานที่สำคัญและเร่งด่วนคุณควรจะต้องทำมันให้เสร็จเร็วที่สุด งานลำดับที่2ที่คุณควรจะโฟกัสตรงนี้มากๆเลยนะคืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนคุณควรจะต้องทำงานประเภทที่2เนี่ยให้มันเสร็จภายก่อนเวลาที่จะต้องส่งมันอะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะย้ายตัวเองไปอยู่ในงานที่1ซึ่งมันจะทำให้คุณเครียดและคุณยุ่งแล้วคุณจะไม่เหลือเวลาสำหรับการทำอะไรเลยแล้วคุณจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันยุ่งตลอดเวลาขนาดนี้นึกออกไหมคะเนาะแล้วก็งานประเภทที่3เนี่ยบางทีเราก็เลี่ยงมันไม่ได้แบบเช่นมีมือถือมีมือถือดังขึ้นมีคนมาส่งของหรืออะไรเงี้ยแต่คุณจะต้องมีสติที่จะต้องดึงกลับมาทำงานประเภทที่1หรือประเภทที่2ให้เร็วที่สุดไม่ใช่ปล่อยให้ไหลจากงานประเภทที่3แล้วปล่อยไหลไปเป็นงานประเภทที่4คือไม่สำคัญไม่เร่งด่วนแต่บันเทิงมากเลยจ้าทิ้งยาวไปเลยดังนั้นคุณจะต้องมีสติและมาลำดับงานที่มีทั้งหมดของคุณว่าเฮ้ย อันไหนที่มันสำคัญเร่งด่วนทำก่อนเลยอันไหนที่สำคัญแต่ยังไม่เร่งด่วนแต่มันต้องทำนะเว้ยมันสำคัญนะเว้ย จัดการทำมันให้เรียบร้อยนึกออกไหมคะแล้วคุณเหลือเวลาคุณค่อยมาแบบเริ่มชิลๆซึ่งวันนี้ อาชีพที่2หรือคุณอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าใจจะขาดแต่คุณทำงานประจำอยู่คุณก็ต้องเอาแบรนด์เสื้อผ้ามาเป็นงานประเภทที่2และพยายามจัดเวลาทำมันให้ได้คุณนึกออกปะงานประเภทที่1เสร็จปุ๊บ เอางานประเภทที่2ขึ้นมาเสียบต่อเลยอย่าปล่อยตัวเองให้ไหลไปทำงานประเภทที่3ประเภทที่4นึกออกไหมคะอันนี้คือ keyword ที่โคตรสำคัญสำหรับการบริหารจัดการเวลานั่นก็คือคุณจะต้องลำดับความสำคัญของงานให้มันถูกต้องและทำงานที่มันสำคัญก่อนนึกออกไหมคะถ้าคุณสามารถจัดลำดับตรงนี้ได้มนเชื่อว่าคุณจะเหลือเวลาอีกเยอะมากที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วมันมีคุณค่ากับชีวิตคุณจริงๆวันนี้ก็มาคุยกันสบายๆต้องบอกวันนี้มาแบบชิลๆสบายๆและมนเชื่อว่าเรื่องนี้มันโคตรสำคัญสำหรับทุกคนเนาะก็อยากจะเอามาแชร์แบ่งปันให้กับทุกๆคนค่ะโอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบาย